สวัสดีครับ อ่า เดี๋ยวทบทวนหน่อย จำกันได้ไหมฮะที่เห็นไหมที่ลูกมันเหี่ยวแบบนี้ แล้วผมก็ปรึกษาในส่วนของสุประชาฟาร์มนะครับ เขาก็บอกว่าให้เดิน อ่า เพราะว่าพืชมีการขาดปุ๋ยทาง ทางดินนะครับ เดี๋ยวมาดูลูกกัน นะฮะ นะฮะ เห็นไหม ยังเหี่ยวอยู่ ถูกไหมฮะ แต่ไอเนี้ยมันชุดที่เหี่ยวแล้ว แต่มาดูครับ เดี๋ยวต้นเดียวกันนะ ต้นเดียวกัน ดู มันจะมี ที่ว่าแดงแล้วอะ่ะ เนี่ย เดี๋ยวเด็ดให้ดูเลยนะครับ พอผมเดินปุ๋ยตามที่สุประชาฟาร์มบอกเห็นไหม ไม่เหี่ยวแล้วครับ เต่งตึงเลย เธอเต่งตึงเลยนะครับ ไอ้บางบางลูกที่มันที่มันเหี่ยวเห็นไหมฮะ ได้รับการแนะนำจากสุประชาฟาร์มว่า เฮ้ยพี่ใส่ปุ๋ยคอกนะ แล้วก็ใส่ สิบหก สิบหก สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวเนี้ย เข้าไปนะครับ เปิดหน้าดินออกหน่อยนะฮะ ผมก็เปิดหน้าดินออก นะครับ นะ ก็มีการเปิดหน้าดินออกนะครับ เราใส่ปุ๋ยเข้าไปก็เนี่ยเห็นไหม อาการดีขึ้นอย่างทันตาเห็น ดูอีกเม็ดหนึ่งครับ ดูอีกเม็ดหนึ่งนะ เดี๋ยวจะว่าเมกิตนะ ดูอีกเม็ดหนึ่ง ต้นเดียวกันนะครับ ต้นเดียวกันนะ นี่ ไง บอกเลยว่าเธอตึงเปี้ย <laughs> เห็นไหมฮะ บอกเลยด้วยด้วยประสบการณ์ของของสุประชาฟาร์มหรือสุริยาเอ็มอ่าสมบูรณ์นะครับ เขา ต้องบอกว่าน้องเขาเก่งจริงๆนะ น้องเขาเก่งจริงนะครับ เรื่องเรื่องของพริก อย่างบางลูกที่มันเป็นอยู่แล้วเนี่ย เห็นไหมครับ เด็ดมาเปรียบเทียบ มันก็โอเคไม่เป็นไร แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย มันเป็น ทุกเม็ดเลยนะครับ ทุกเม็ดเลย มาตอนนี้ก็หาย ก็หาย เห็นไหมฮะ กลับมาตึงแล้วเห็นไหม ไม่เหี่ยวละ อ่า เดี๋ยวดูอีกเม็ดหนึ่ง เพราะของผมมันมีปัญหาตอนสุก พอสุกแล้วมันเหี่ยว เห็นไหม ถือว่ากลับมาดีแล้วครับ เห็นไหม สุดยอดจริงๆครับสำหรับ สุประชาฟาร์มนี่ต้องบอกว่า เขาเก่งจริงๆนะครับ เก่งจริงๆ เขารอบรู้ทุกด้านจริงๆนะครับ ต้อง ต้องบอกว่ายอมรับเลย อันนี้ต้องขอบอกว่ายอมรับเลย ต้นนี้สูงประมาณเกือบ เมตรแปดสิบครับ เมตรแปดสิบ อืม โอเคครับ ฝากไว้ให้ ดูนะครับสำหรับคนที่ติดตามสุประชาฟาร์มอยู่นะครับ ต้องบอกว่า สุดยอดจริงๆครับสำหรับคนคนนี้ ขอบคุณมากครับ